ไหว้พระพิฆเนศช่วยเรื่องอะไร ตามความเชื่อแล้ว พระพิฆเนศถือว่าเป็นเทพแห่งจักรวาล ดังนั้น การสักการะบูชาพระพิฆเนศและการอธิษฐานขอพรใดๆ ที่ไม่เกินวาสนาบารมี ย่อมสำเร็จได้ทุกสิ่งอย่าง องค์พระพิฆเนศย่อมประทานพรให้สมปรารถนาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน ความรัก อีกทั้งยังช่วยปัดเป่าอุปสรรค แก้ไขปัญหาต่างๆ ตลอดจนช่วยให้ประสบความสำเร็จ การเตรียมการสักการะพระพิฆเนศ การสักการะบูชาพระพิฆเนศหลักๆนั้น สามารถบูชาได้ทุกวัน สามารถบูชาได้ทุกคน และสามารถขอพรได้อย่างไม่จำกัด แต่ถ้าอยากจะบูชาอย่างถูกต้องตามความเชื่อ มีหลักการที่ว่าควรบูชาพระพิฆเนศในวันอังคารและวันพฤหัส เพื่อถวายตัวเป็นผู้ศรัทธาหรือลูกศิษย์ของพระพิฆเนศ จากนั้นวันต่อๆไปให้สักการะบูชาปกติวันไหนก็ได้ เพราะถือว่าเป็นฤกษ์มงคลทั้งนั้น ไม่มีวันที่ไม่เหมาะสมแก่การบูชาพระพิฆเนศเลย ของไหว้บูชาพระพิฆเนศสำหรับของไหว้บูชาพระพิฆเนศนั้น ห้ามใช้เนื้อสัตว์ทุกชนิด